คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวโมสจะมาแนะนำสามแบรนด์หรูที่อยู่ยุโรปเนี่ยปังปังแต่ว่าดันไม่ดังในเมืองไทยค่ะ มีแบรนด์อะไรกันบ้างเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปแนะนำนะคะสามแบรนด์ที่เรียกได้ว่าถ้าคุณมาเดินอยู่ยุโรปเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักเยอะมากนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยกลับไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแบรนด์อะไรกันบ้าง เริ่มที่แบรนด์นี้เลยค่ะ Hola แบรนด์ Zadig and Voltaire นะคะ ซึ่งแบรนด์ Zadig and Voltaire เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาจะอยู่ใน range ค่อนข้างกลางๆนะ ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยพูดถึงแบรนด์ที่ราคาค่อนข้างกลางๆ วัยรุ่นซื้อได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวก Coach นะคะ Michael Kors นะคะ อะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าถ้าย้ายมาในฝั่งของยุโรปเนี่ย Zadig เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายๆคนสนใจมาก โดยเฉพาะที่สเปนเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าวัยรุ่นที่เดินกันอยู่ทั่วเมืองนะใช้แบรนด์ Zadig กันซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งแบรนด์นี้ค่ะคุณก็จะหาซื้อได้ในยุโรปนะเขาจะมีช็อปที่วางอยู่ในชั้นที่เป็นชั้นเดียวกับชั้นแบรนด์เนมเนี่ยแทบจะทุกห้างเลย ถ้าเกิดว่าห้างไหนเนี่ยที่มีร้านแบรนด์เนมนะคะก็จะมี Zadig อยู่ในนั้นด้วย แบรนด์ Zadig and Voltaire เป็นแบรนด์เสื้อผ้าสำเร็จรูปของฝรั่งเศส ซึ่งเปิดร้านแรกในปารีสในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ โดยเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นปารีเซียงนะคะ แล้วก็เป็นเหลนของผู้ก่อตั้งบริษัทชุดกีฬาลาคอสด้วย ห้า ปีหลังจากที่เปิดร้านแรกในปารีสนะคะ ก็มีนางแบบสาวชาวสวีเดนค่ะ ที่เขาทำงานในปารีสแล้วก็โรมเนี่ยต่างก็หลงไหลใน fashion แนวใหม่ของแบรนด์ Zadig กันมากๆ ทำให้คุณซิซิเลียเบิร์นสเตริมนะคะ เป็นชาวสวีเดนนะ คนนี้เป็นนางแบบเขาก็เลยขอร่วมงานกับคุณกิริเย่ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Zadig ค่ะ ทั้งสองคนก็ได้มีการพัฒนาแบรนด์นะคะ แล้วทั้งสองก็กลายมาเป็นหุ้นส่วนแล้วก็เป็นภรรยาสามีกันด้วย หลังจากนั้นค่ะในปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ คุณเบิร์นสเตริมนะคะ ก็ได้จัดการควบคุมทั้งแบรนด์ทั้งบริษัทนะคะทำให้เธอเนี่ยได้มีส่วนเข้ามาทำงานอย่างเต็มที่ ในขณะนั้นเองค่ะทางแบรนด์เนี่ยก็ได้เติบโตแล้วก็มีการเริ่มออกแบบที่คล่อมขอบเขตระหว่างชายและหญิงนะคะ สวมใส่แบบสบายๆสไตล์ Zadig and Voltaire ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะในสไตล์เก๋ไก๋แบบโบโฮนั่นเองค่ะ ราคาของแบรนด์นี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะแต่ว่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน ยูโร อย่างที่บอกไปว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใน range กลางๆนะสามารถซื้อได้ใช้งานได้ จุดเด่นของแบรนด์ค่ะก็จะอยู่ที่ตัวโลโก้ที่เป็นรูปปีกสยายออกมานะคะ ใครที่เห็นโลโก้สัญลักษณ์นี้ค่ะ ก็บอกได้เลยว่านี่แหละคือกระเป๋าของแบรนด์ Zadig and Voltaire ค่ะสำหรับความนิยมในฝั่งยุโรปนะคะ คนที่นิยมแบรนด์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นชั้นมัธยมมหาลัยประมาณนี้ชอบแนว fashion ชอบของแบรนด์เนมที่มีคุณภาพดี แต่ว่ายังไม่อยากลงทุนเยอะก็จะเป็นแบรนด์นี้ที่คนนิยมกันนะคะ ส่วนคนที่นิยมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการแบรนด์เนมเพิ่งเริ่มจะซื้อของแบรนด์เนมนะคะ เขาก็จะลองซื้อกระเป๋าแบรนด์นี้มาใช้กันก่อนค่ะ และแบรนด์ที่สองค่ะ แบรนด์นี้หลายๆคนอาจจะเห็นกันในหมวดของเครื่องสำอางน้ำหอมเอยอะไรเอยนะ แต่หลายคนยังไม่รู้ว่าเขาทำเครื่องหนังด้วยค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ Carolina Herrera ค่ะ ในฝั่งยุโรปอย่างเช่นสเปนเนี่ย ในชั้นขายของที่มีพวก Louis Vuitton Prada นะคะ Dior Hermes เนี่ยก็จะมีร้านของตัว ซี เอช นะคะ หรือว่าแบรนด์ Carolina Herrera เนี่ยอยู่ในชั้นเดียวกัน แล้วก็ช็อปมักจะใกล้ๆกันติดๆกันด้วยค่ะสำหรับแบรนด์นี้ค่ะ ก่อตั้งขึ้นแบบนี้ คุณ Carolina Herrera นะคะเป็นดีไซเนอร์ชาวเวเนซุเอลาอเมริกันที่มีคอลเลกชัน fashion ชุดแรกเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาค่ะ เธอก็ได้นำบริษัทของเธอเนี่ยไปสู่แบรนด์ระดับโลก โดยที่การออกแบบของเอเรราเนี่ยจะได้รับการสวมใส่โดยบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคน รวมถึงเลดี้กาก้าแล้วก็เทเลอร์สวิฟต์ด้วย นอกจากนั้นค่ะเอเรรายังออกแบบชุดแต่งงานให้กับภาพยนตร์เรื่อง Twilight Breaking Down ใน part แรกด้วยนะ นอกจากนี้นะคะเรื่องชุดที่เด่นๆดังๆเนี่ยเครื่องหนังก็ยังไม่แพ้ใครอีกด้วยนะ เพราะว่าชาวยุโรปที่เป็นแบบว่า high class เนี่ยมักจะถือกระเป๋าแบรนด์นี้กันค่ะ โดยที่สังเกตได้เลยนะคะ จากที่ทำงานที่ Dior เนี่ยจะเห็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนที่มีความแบบ high class แบบการวางตัวอะไรเงี้ยเราจะดูออกเลยว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบ high ticket อะทุกคนคือซื้อของหรูใช้ชีวิตหรูหรา luxury style อะไรเงี้ยเออเขาจะใช้ของที่เป็นกระเป๋าจากแบรนด์นี้กันค่ะ แบรนด์นี้กระเป๋าของเขาค่ะเริ่มต้นที่ราคา สามร้อย ยูโรนะคะไปจนถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรบวกบวกไปเลยค่ะ โดยจุดเด่นของแบรนด์นี้ค่ะก็คือลาย monogram ซี เอช นะคะที่ย่อมาจากชื่อแบรนด์นั่นเอง ซึ่งตัว ซี เอช เนี่ยก็จะเป็นสีแดงดำนะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะสำหรับกระเป๋าของแบรนด์ Carolina Herrera นะคะก็คือตัว buckle สีทองที่เป็นตัว C สองข้างนะคะแล้วก็เป็นตัว H อยู่ตรงกลางด้วย และแบรนด์นี้ค่ะจะนิยมกันในหมู่สาวสังคมที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ คือเป็นคนวัยกลางคนนะคะที่เน้นความหรูหราเรียบง่ายแบบมีระดับนะคะ แต่ว่าไม่ชอบใช้ของชนกับใครค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ mass ถึงขนาด Prada Dior Louis Vuitton อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่รู้จักแล้วก็ใช้แบรนด์นี้เท่านั้นค่ะ ที่เขาจะรู้กันเอง Hola. ส่วนแบรนด์ที่สามค่ะก็คือแบรนด์ Marni ค่ะ แบรนด์ Marni แบรนด์นี้นะคะเขาก็จะอยู่ในช็อปที่เรียกได้ว่าอยู่ชั้นเดียวกับช็อป Prada Dior อะไรพวกนี้อีกเช่นเดียวกันนะช็อปก็จะติดติดกัน ซึ่งถ้าเทียบกับ สอง แบรนด์ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะปังไม่เท่านะ แต่ว่าในหมู่ของสาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในยุโรปเนี่ยแบรนด์นี้ค่อนข้างจะได้รับความสนใจอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับแบรนด์ Marni นะคะก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยดีไซเนอร์ชาวสวิสคอนซูเอโล กาสติกลิโอนีซึ่งแบรนด์นี้ค่ะก่อตั้งขึ้นที่เมืองมิลานนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติทางด้านคอลเลกชันทดลองที่โดดเด่นด้วยการใช้ภาพพิมพ์ลายและสีสันอันล้ำสมัยค่ะ จนปัจจุบันเนี่ยพัฒนามาเรื่อยๆ กลายเป็นกระเป๋าดีไซน์สุดคลาสสิกที่เกิดมาเพื่อไลฟ์สไตล์ Urban Chic ของสาวทุก gen เลย โดยเฉพาะกระเป๋า iconic อย่าง Marni Trunk นะคะตัวนั้นเนี่ยมีการผลิตขึ้นมาโดยที่ละเมียดละไม มากๆสำหรับกระเป๋าหนึ่งใบนี้นะคะจะต้องอาศัยความละเอียดประณีตและฝีมือของช่างชาวอิตาลีถึง ยี่สิบห้า คน โดยใช้เวลามากกว่า ห้า ชั่วโมงในการประกอบด้วยมือค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะถูกประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโลหะด้านข้างของกระเป๋าฝาปิดสี่เหลี่ยม หรือแม้กระทั่งตัวสปริงล็อกด้านหน้าดีไซน์มินิมอลสไตล์วินเทจที่ผ่านการเคลือบด้วยพาลาเดียม ซึ่งขั้นตอนนี้แหละค่ะจะช่วยให้สีของโลหะเนี่ยไม่หลุดลอกแถมยังเปิดปิดง่ายด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะก็ช่วยการันตีว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของแบรนด์ก็คืองาน craft งาน handmade นะคะที่เรียกได้ว่ามีความประณีตมากๆสำหรับราคาของแบรนด์นี้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ยูโรค่ะสำหรับกระเป๋าแต่ละใบ จุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะทำไมวัยรุ่นชาวเอเชียถึงนิยมกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสไตล์ของแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเป็นวินเทจนะคะมินิมอลนะแล้วก็มีการเล่นสีสันบางทีเนี่ยเขากล้าใช้สีที่แบรนด์อื่นไม่กล้าใช้ค่ะ แล้วก็ชาว minimalist นะคะใครที่ชอบตัวกระเป๋าที่แบบดู plain ๆแต่ว่าดูมีสไตล์ดูมีอะไรแบบนี้นะคะก็จะนิยมกระเป๋าใบนี้มากๆเลย และนี่ก็คือ สาม แบรนด์ค่ะที่โมสเอามาให้ฟังกันในวันนี้ ใครรู้จักแบรนด์ไหนกันอยู่แล้วบ้าง หรือว่าแบรนด์ไหนที่คุณไม่เคยได้ยินชื่อเลย คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะจะได้รู้ว่าโอเคทุกคนอะชอบกันนะคะเดี๋ยวโมสจะได้มาหาแบรนด์อื่นๆที่ดังที่นี่แต่ที่ไทยเนี่ยไม่ปังเอามาให้ฟังกันอีกค่ะ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมคลิกไลค์นะคะเพื่อเราจะได้มาเจอกันอีกนะหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบแบรนด์เนมของคุณได้ฟังได้ชมกันค่ะ และใครที่ยังไม่เคยกดติดตามให้กับช่อง Catzilla Most เลยนะคะ ลองกดดูค่ะแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์เนมสาระแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย Adios.